สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะเนาะฟัง ไทยฟังยุโรปฟังเอเชียนะจ๊ะเนาะ มื่อนี้พี่อำพรสิพามาเบิงนานะจ๊ะเนาะ นาพี่อำพรหว่านแล้วนะจ๊ะเนาะ พี่อำพรเฮ็ดหาไรนะจ๊ะเนาะปีนี้ พามาเบิงนะจ๊ะเนาะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาเบิงนานะจ๊ะเนาะ มาชมนาจ้า นี่จ้าแปลงนาของพี่พร พี่พรบานได้อาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะ นาของพี่พรนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเป็นชาวนานะจ๊ะเนาะ พามาเบิ่งนานะจ๊ะนะ ข้าวของพี่พรนะจ๊ะเนาะพี่พรหว่านในข้าวพันธุ์ใน ข้าวหอมมะลิห้าศูนย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะ แถวนี้เพิ่นก็สิหว่านพันธุ์นี้กันทั้งนั้นเลยจ้ะห้าหอมมะลิห้าศูนย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะ มันก็สิกินแซ่บอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่จ้า นาของพี่พรนะจ๊ะเนาะเป็นนาของเจ้าของนะจ๊ะเนาะบ่ได้เช่านะจ๊ะเนาะ พ่อแม่เพิ่นแบ่งให้นะจ๊ะเนาะแบ่งให้พี่พรเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ ปีนี้พี่พรก็สิหว่านหว่านถี่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ พู้นแหละนาพี่พรฮอดต้นไม้ใหญ่ๆพู้นแหละจ้ะ หาไร่นะจ๊ะเนาะ แปลงนี้มันสิบห้าไร่นะจ๊ะเนาะเพิ่นแบ่งให้ลูกเพิ่น ได้ผู้ละห้าไร่นะจ๊ะเนาะ หว่านหมดแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็สิถี่จักหน่อย ขึ้นได้ประมาณคืบหนึ่งนะจ๊ะเนาะอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ พี่พรวันได้อาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะเนาะ อยากพา มาชมนานะจ๊ะเนาะ พา เอฟ ซี มาเบิ่งนานะจ๊ะเนาะมื้อนี้เนาะ มาเป็นกำลังแรงใจให้พี่พรในเด้อจ้ะ ยูคาพี่พรนะจ๊ะเนาะ พี่พรปลูกน้ำกันแท่หน้านะจ๊ะเนาะ ได้ยูคามาพี่พรก็มาปลูกน้ำกันแท่หน้าพ่อได้ตัดขายนะจ๊ะเนาะ ขายก็ได้ตันละ ตันละพันสองนี่แหละยูคาถ้าจำบ่ผิดนะจ๊ะเนาะ มองใดมีให้ปลูกพี่พรก็ปลูกหมดเลยจ้ะ นี่จ้า